กินกิน
เจ๊อยากได้ว่ะตอนหน้าอาจารย์
กินเสร็จก็ไปเช็คน้ำตาลในเลือด
เอาแค่ชุดมันพอ
ชุดมันใส่ได้เฉพาะตัวละครมันไม่ได้ใส่มาได้ทุกตัว
โอ้ยร้องไห้แล้ว
เฮ้ยทำไมกันตรงนั้นน่ะ
อาจารย์ชอบแกล้งโอลีฟอ่ะ แกล้งลูกไม่ดีอาจารย์
ไม่ได้แจ้ง
นั่นไง
เอา
ลูกใครร้องเลยฮะ มันน่ากินตับไหมมันน่ากินตับไหม
เฮ้ย
อืม
ไปเก็บของในกล้องสนั่นโรงหนัง
สักครู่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  สักครู่สักครู่
เอาเห็ดไปไหนวะ เอาเห็ดไปไหนวะ
สักครู่ผม
จารย์นามจะตีมเหรอ
ขอเสียบหูฟังแป๊บครับ
จารย์ไม่ stream เหรอจารย์
เออผมเข้ามา stream ใน YouTube ว่าเจ๊แป๊บนึงนะ แป๊บแป๊บแป๊บ
โหยเห็ดมันหายากอย่างนี้เลยเหรอเห็ดเนี่ยฮะ
สักครู่นะครับ ผมอยากลอง stream ใน YouTube ไงเจ๊
แต่คนมันจะเห็นไหมอาจารย์ถ้าแบบไม่ได้คนที่เขาไม่ได้ติดตามเราอะ
อ๋อ
จริงๆก็อาจจะไม่เห็นนะแต่คือผมอยากลองเฉย
ถ้าคน stream ถ้าอาจารย์ stream ในเฟซเจ๊ก็จะแชร์ใช่ปะเพื่อนเจ๊ก็พอมีอยู่มั่ง
ๆอ๋ออืมใช่
เพราะว่าเด็กที่ทำงานก็เล่น FreeFire เยอะมาก
ครับผม อ๋อหลานชายเข้ามาดูคนแรกเลยสวัสดีครับหลานชายนะน้องนัทจำได้ไหมพี่กลางวันนี้ที่เล่นด้วยกัน หลานยังมี YouTube เลยพี่คิดดูอะ
อ๋อ ติดเลยเหรอ
ฮะ
เขาติดเลยเหรอเขาดูติดเลยเหรอ
อืมใช่
รู้
เจ๊ ภาพวันนี้มัน
โอ้โหเจ๊ไม่มีปืนเลยเธอเนี่ย
ผมก็ยังไม่มีผมมีแต่อะไรไม่รู้เนี่ย ผมมีแต่โหปืนพัดมาก แป๊บนะครับผมขอดูนิดหน่อย
ทำอะไรนะจ๊ะ
เปล่าครับเปล่าเปล่า
อาจารย์นามกับอาจารย์เหลิมนี่เขาเอาเลข3กับเลข5สลับกันใช่ไหมเนี่ย
ใช่ใช่สีสลับกัน
เออ แล้วเธอมาดูของเจ๊ดิตัวเล็กกับตัวใหญ่อะ
<laughs> สรุปคือมาด้วยกันปะเนี่ย
นั่นน่ะสิเรามาด้วยกันไหม
<laughs>
ขาหมูหมูกรอบเผาหมูยังไม่เปียกเลยเนี่ยเผาเลเนี่ย
ผัดหมูเออใช่เผาเลยยังไม่เปลี่ยนอะไรเงี้ยรอ
เอ้ยเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาเดี๋ยวผัดเลกำลังจะมาผัดเลกำลังจะมาแล้วอาจารย์
เออ เดี๋ยวมานะเดี๋ยวมานะโอเคนะ
อืม
มาผัดเลมาแน่เผาเลอ่ะ โอ้โหเผาเลยังไงก็ต้องมาจังหวะเนี้ย
ทำอะไรอยู่น้องนัทน้องนัทยังไม่นอนเหรอครับ หลานหลานหลาน หลานดู stream แล้วอย่างน้อยผมไม่มีใครผมก็ยังมีหลานพี่นี่
อย่าบอกนะคนที่เอาไอดีจานไปเล่นเนี่ย
ใช่เลยใช่เลยครับผม
จบข่าวไม้เรียวสั้นเลยอะ
<laughs> เฮ้ยเปล่าแล้วพี่วันนี้ทำอะไรกันทำ เขาเรียกว่าไงนะ ลงแรงลงแรง
เฟสเหรอ
สองตา-80เน่บอกได้เดี๋ยวนะไอเดี๋ยวนัดไปดูแมวก่อนนะ <laughs> -80เราต้องมานั่งเก็บคนเดียว
เนี่ย
จานเมื่อไหร่จะขึ้น heroic
ฮะ
เมื่อไหร่จะขึ้น heroic
เร็วๆนี้แหละเร็วๆนี้ ตอนแรกผมได้สองจะอัพไป ได้สามแล้วไป-80 ไปดิ
อืม ลงอีก
เฮ้ยอันนี้ลงโหมดธรรมดาเหรอเนี่ย
ธรรมดาอาจารย์
โอ้โถมีหน้าเราทำไมแบบคนมันเงียบจัง
เฮ้ยเกมอยู่ไหนอาจารย์ผมโดนแล้วน่ะ
ไหนวะ
เฮ้ยมันอยู่ข้างบนมันอยู่ข้างบนจาน
โดนแล้วจ้าโดนแล้วจ้าเขาโดนแล้วจ้า เขาต้อง
มันมาตัวเดียวอ่ะ
สองสอง
บนไหนข้างบนของผมเลยเหรอ
ที่มีผมอยู่
ไหนนะบน
มันจอดแล้วมันก็หนี
เนี่ย มันยิงมาจากบ้านหลังนี้เนี่ย
เอ๊ะบนไหนล่ะนู่นนู่น
อยู่ไหนจ้าอยู่ไหนจ้า
อุ้ยเฮ้ยเกินเกินเกินใช้
เฮ้ย
M60 ยิงนัดเดียวแตกอะฮัลโหล นู่นนู่นนู่นทิศ
มาแล้ว
NW ทิศ NW ลงมาแล้ว ทิศ NW ลงมาแล้วขึ้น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  นู่นพี่เหลิมยิงก่อนไอ้ยยิงก่อนไปนู่นแล้ว
เข้าบ้าน
เกินเกินไปฮัลโหล ใช้
เอ้ามันยิงล้มเหรอ
ใช้ M60 ยิงระยะนั้นอะ เกินไปปะบางทีอะ
จานมียาเปล่า
ผมไม่มียาแต่ผมมีเห็ดครับผม ไม่คือผมยิงมันตั้งนานแต่มันยิงผมพี่แป๊บเดียวเมื่อกี้น่ะเจ๊แบบ
ใช่เหรอ
ถ้าเจ๊ดู replay อะไรเงี้ยโอ้โห M60 นัดเดียวแตกเกินไปวะ
เจ๊สุดสุดสุดดีนาเขาไปเล่นด้วยวะ
อืม
ใครนะเอาดิเอาดิ
เดี๋ยวผมเป็นผู้เสียสละก่อนก็ได้พี่
ไปไหนแล้ว
เออ
มาเสียสละอะไรแก
ตอนหลังดีกว่ามั้ง
ฮะ
เป็น
เจ๊จะปล่อยให้หนุ่มๆผู้ชายจีบสาวไป
ไม่ได้นะ
ไม่ได้ไม่ได้เลย
ไม่ได้ไม่ได้
stream ด้วย
เมื่อไหร่ GM
หลักฐานมันฟ้องหลักฐานมันฟ้อง
ได้เยอะ
เจ๊มีนี่มีเห็ด
ๆเจ๊ครบแล้ว
ครบแล้วเหรอ ครบแล้วขอนะงั้น
จ้า เอาเลยจ้าเอาเลยจ้า ต่อไปก็เกาะกองไฟอย่างเดียวอะจ้า
ยังยัง ยังไม่แตกน้องนัดยังไม่แตก
ฮะ
หลานบอกแตกว่างั้นอ่ะ ยัง
ใครยิงนะ
เอ๊ะ
ยิงใครอ่ะ
ต้นไม้จานต้นไม้ต้นไม้
ต้นไม้ไหนครับ
เอาที่หายแล้วกู
ขวามือจานอ่ะ
ขวามืออาจารย์
ต้นไม้เนี่ยนั่นไงนั่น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 ยิงมา
เดี๋ยวโดนแล้ว
โอ้โห
ยิงก็คมเป็นลมได้ไง
เออ
เสียใจจัง อุตส่าห์เตรียมร้านเต็มที่เลยเนี่ย
ยากยากยากบอกเลยโหหนึ่งแตกหนึ่งอะครับ
ไม่อยากครับ พูดมา
เนี่ยตัวนี้ไงที่ว่ายิงเราอ่ะ
ใช่ใช่ใช่
ใช่ปะใช่ปะ
โอ้โอโอ้โอโอ้โอจะทำอะไร ผ่านแล้วอีกทีนี้
เดี๋ยวจะล้มแล้วเนี่ยจะล้มแล้วเนี่ย
เดี๋ยวให้มันล้มดิ
นู่นพี่มันยิงอยู่ข้างล่างนู่น
ไหนใครยิงไหนใครยิง
เอาหา
นี่ไงใครยิงนะครับอยู่นี่ไงครับ
มันแตกย่างมันแตกย่าง
ไหนยิงไหนยิงกันไม่แตกอ่ะ
แตกพี่แตกแตกแตก
เฮ้ยเหลืออีกเหลืออีกเหลืออีก ไอ้ว่าของขาวอยู่นู่น
มันตายยังมันตายยัง
เอ้ยมีตรง
มันหนี หนีหมอกบ้าง
ไอ้วอลมีตัวไหมครับเนี่ย
ไม่เห็นจานไม่เห็นเลย
มี
หมีไหนอะ
มีที่ไหนอะ มีไหนไม่รู้หาไม่เจอ
อ๋อข้างล่าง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 เพียบเลยสองตัว
ล้มไปดิล้มไปดิ โอ๊ยโอ๊ย
เฮ้ยมีรถมา
เฮ้ยมันมีรถ
นี่
มีรถมา
อุ้ยอุ้ย หาช่วยด้วยช่วยหนูด้วย
ไหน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 ไปไหนแล้ว
บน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 
นัดสวยไหมนัดสวยไหม
สองตัวสองตัว เข้าบ้านเอลตัวนึง
ขออนุญาตรถหนึ่ง ขออนุญาตพันยาก่อน
อุ้ยล้มหนึ่งโอ๊ยโอ๊ยโเอ้ย โอ้โห ดูชื่อนิดนึง เดี๋ยวพวกหาว่าโปรเลย
ขาหมูล้มดิจะชก
จบข่าวอย่างเงี้ยไม่ได้ยิงเลยอ่ะ
ล้มอะไรกันเยอะแยะนี่โอ้โหคุยก่อน
ชุบอาจารย์ไป
นี่ขนาดกระสุนไม่มีนะครับนี่ขนาดกระสุนไม่มีนะบอกเลย
จานนี่ไงศพอยู่เนี่ยศพนึงเนี่ย
เฮ้ยพอแล้วพอแล้วพอแล้ว
โอ้โหล้มอะไรกันเยอะแยะ
มาเพื่อชุบอย่างเดียวนะเจ๊เนี่ย
ดีดีพี่ดีดี
โอ้โหผมอยากลงแรงอะครับอันนี้มันไม่แบบกระชุ่มกระชวยหัวใจเลย
ป้าหมอปลาเป็นไงป้า
สวยจัดโอ้โหขอบคุณครับหลานชายมันก็ต้องอย่างนั้นแหละ
ชื่ออะไรวะ
น้องนัทน้องนัทชนัทน้องชนัท
เบื่อ
เป็นไง คือยิงคนในโหมดธรรมดานี่แบบเราคุยจัดอะเราชอบไง
ก็เหลืออีก5 คนอาจารย์เหลือ5 คนอ่ะ
เออจะฆ่าใครได้เนี่ย
โอ้
ถ้าได้กินไก่ตอนนี้เจ๊จะได้แคปรูปไว้
อื้อหือจัดไปครับเจ๊
กินไก่นะกินไก่นะโบย่าโบย่า
เลยเอบิวอะไรต้ม
ปุ้งเรียงตัวปัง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 
เรียน นอนนึกชุดนี้แหละอนาจใจเหลือเกิน
อืม
จานหลานจานได้ยินเสียงเราไหม
ได้ยินได้ยินพี่
น่าจะได้ยินนะน้องนัทน้องนัทได้ยินเสียงคนอื่นไหมลูก ตำแหน่งของคุณถูกเปิดเผยผมจะยิง UAV ไหนวะ
นี่ไงอาจารย์โอ้โหเล็งอยู่เล็งอยู่เล็งอยู่
เอา
หาย โอ้ผมยิงมาตั้งเยอะ
โอ้ มันบินไปไหนของมันอะ ได้ยินได้ยินหลานบอกได้ยินครับพี่
ได้ยินเสียงเกมไหมได้เสียงเกมไหมบางทีเกมมันเสียงมันดีเลยนะ
อ้าว
จริงๆคือ ถ้าเกิด stream อะไรเงี้ยครับมันก็จะ delay อยู่แล้วนะจะแบบ มันอยู่ที่ว่าจะ delay มาก delay น้อยอะครับอาจจะ10
บันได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 
บันไดไหน
นี่ไงบันไดนี่ไง
อ๋อ
ไหนวะ
จอยว่า
นี่
ไปว่าเร็ว
อ๋อบันไดนี้
วิ่งวิ่งวิ่งไปหลังหลังบันไดแล้ว เจ็บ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 
จ้า
ใครเจ็บเราใช่ปะเราใช่ปะ
มัน
ไปไหนอะไม่รู้วะ
อยู่ข้างนั้นอาจารย์อยู่ข้างบันไดอยู่ข้างบันไดเลยหัวไปอีก เล็บอีกเล็บอีกเล็บอีกอยู่ข้างบันไดแหละ มันยังไม่ออกมาเพราะผมเล็งอยู่
ยิงหัวไปดิครับ
อะไร
บอทปะเนี่ยฮะ
เนี่ย
เฮ้ยเหี้ยอยู่ข้างหลังข้างหลังกัน บนบ้านบนบ้าน บนบ้านเนี้ย
บ้านไหนโอ๊ยโอ๊ยอุ้ยล้มอุ้ยล้ม อุ้ยล้ม
เฮ้ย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 
เจ็บ
โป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 ไม่ใช่หยอกหยอกหยอก ภาพกระตุกว่ะ
ลบอยู่เอ้ย เอ้ย
หัวแตก
ปืนมันโผล่ปืนมันโผล่
ใช่มันอยู่ข้างบนนั่นแหละ
อ้าวไอสัตว์แตกไปดิมึงถ่ายรูปครับแชะ แล้วทำกิจกรรมทำไอ้นี่ด้วยทำเคสด้วย อย่าฆ่าเฉยๆ
เฮ้ยมันอยู่ไหนอีกสองตัว
ไม่สนิทอย่าติดดาวครับผมบอกไว้ก่อนนะ
นี่
เฮ้ยอยู่นี่นี่อยู่นี่
อยู่ไหน
นี่นี่300 300 300ตรงข้างกำแพง
อ้าวเอาเลยครับจัดเลยครับ
300 ไหน
เนี่ยจานกำแพง
โอ๊ย
บ้านสองเนี่ย
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยผมโดนผมโดน
สอง ใช่นั่นแหละ
ได้ละ
เกาะจะแตกอะครับ เฮ้ยเอ้าตรงไหนน่ะเกิน
ล้มล้ม
เจ็บเจ็บ
หนึ่งล้มหนึ่งล้มหนึ่ง
เกินเกินเกิน
เจ็บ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 
โน่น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 ทิศ15อีก15อีก ทิศ15อีกครับ
อ้าวออกระยองแล้ว
ล้มล้มหนึ่งล้มหนึ่ง
มันมีทิศ15อีกนะ
นู่นนู่นนู่นหลังเข้ามา อุ้ยโอ้โหขาเข้าแปดตัดเป็นด้วย
อ้าว
นู่นนู่นนู่น
หายแล้ว
อยู่ต้นไม้น้ำเห็นอยู่เลย
ไหน โอ้เจ็บอยู่เจ็บอยู่เจ็บอยู่
จานเกาะอะไรวะ เหลือตัวเดียวนะเนี่ย
สองสองพี่เหลือสองตัว
สอง เดี๋ยวมาสองตัวเข้าแล้วเข้าแล้วเข้าพร้อมกันเลย
เหลือหนึ่ง
เหลือตัวเดียวตัวเดียว แล้วทำไมกูต้องตายวะ
โอ้โหอดกินไก่เลย
มันอยู่ไหนวะตัวนี้
ไหนไหนไหน
หลังแพงนอก
มันอยู่ไหน
แพงนอกหลังแพงนอก
ฮึบ เอาไอ้เหี้ยไหนอะ
บ้านบ้านวะ
เฮ้ยโอ้ยอ่ะโดนคาไอสัตว์
เฮ้ยมันอยู่ไหนวะ
เกินนี่ข้างนอกนอกข้างนอกอ่ะที่อยู่ในบ้านที่เห็นไหมน่ะ
โอ้โหแตก
จบข่าว
อะไร โหล
ฮัลโหลอะไรเนี่ยเกิดอะไรขึ้น เกิน
ในมุม ดีกว่าปะ
โอ้โห
มันเหลือตัวเดียว
เจ๊เจ๊ดูทุกคนดูกี่ตัวกี่ตัว
ไม่ใช้คาคาร์ดด้วยไอสัตว์ไม่ใช้คาชาร์จอะ
กี่ตัวครับ 8ตัว
เกิน
แคปแคปพี่แคปแคปพี่แคป
8 ตัวเลยอะ
เตอร์ พร้อมพร้อมเฮ้ยเฮ้ยมีนามีท่าถ่ายรูปปะ
ท่าไหนอะ
ท่าถ่ายรูปมีปะ
ไม่มีอะ
ไม่มีเหมือนกัน
เนี่ยผมมีแต่เนี่ย
มีท่าโรยเกลือปะ
โรยเกลือ
มีท่านี้ท่าเดียวท่าโรยเกลือ
ไม่มีมีแต่อะไรวะเนี่ย
มีท่านี้ไหม
อ้าว
เจ๊
อาเจ๊ไม่มี
บอสถ้าคนอื่นมีเราไม่มีกันแหละ
<laughs> นัดมีร้านผมบอกมี
มีแต่ท่าไม่มีท่าโรยเกลือเหรอ
มีอะไรไม่รู้เนี่ย
มีท่าไหนที่เหมือนกันบ้าง ท่านี้ป่ะเนี่ยแจกฟรีเนี่ย
อันนี้แบบ เออเออมีเดี๋ยวผมไปใส่ก่อนเนี่ยเดี๋ยวผมมา อันนี้กูเป็นหัวนี่หว่าไอสัตว์
<laughs> เดี๋ยวค่อยทายเดี๋ยวค่อยทาย
เฮ้ยแต่นี้ก็แคปแล้วเนี่ย
ไปไปไป
ทำอะไรเนี่ยต้องลงแรงดิโอ้โห
ลงแรงไง
แล้วแต่ทุกคนอะ
เจ๊ว่าไงเจ๊เจ๊ว่าไง
เอาไปไปไป
เอาไปงั้นเดี๋ยว
นะ นะมีเหรอน้องนัทไอ้รูปไอ้ถ่ายรูปเนี่ย
เจ๊ไม่แลกว่าเหรอเจ๊ถ้าถ่ายรูปอ่ะ
อ๋อมีเห็นไหมขนาดหลานผมไม่เล่นตัวผมเนี่ยตอนเนี้ยยังรู้ว่ามีท่าถ่ายรูปอะ
เจ๊ เจ๊มีป่ะ
ไม่มีค่ะ
เจ๊เจ๊ไปแลกมาเลยนะ
เดี๋ยวรอให้มันครบก่อนได้ไหม มันได้ 4,000 กว่าแล้ว
อ้าวพี่เดี๋ยวผมมันแกลงแรงกันใช่ไหม
เอ้า เดี๋ยว เดี๋ยวนะหยุด stream ก่อนนะน้องนัท เดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้ครับผม บ๊ายบาย